โทรศัพท์มือถือ OPPO Find X8 Ultra ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นใหม่ที่มีแบตเตอรี่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์แต่ตัวเครื่องเนี่ยจะบางลงกว่าเดิมด้วย ถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่มีการอัปเกรดเพิ่มเติมมาครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ผู้จัดการผลิตภัณฑ์ของซีรีส์ Find ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Oppo กำลังพัฒนารุ่นใหม่ก็คือ OPPO Find X8 Ultra ซึ่งจะมีความบางนะครับกว่าตัว Find X7 Ultra พอสมควร และมีการปรับปรุงสิ่งสำคัญนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ และก็เซลล์แบตเตอรี่ตัวใหม่ด้วย อันแรกความจุละให้เพิ่มถึง 6,000 มิลลิแอมป์และนอกจากนี้นะครับยังได้เปิดเผยว่าเจ้าตัว OPPO Find X8 Ultra จะมีตัวเครื่องเนี่ยได้รับมาตรฐานการรับรองกันน้ำกันฝุ่น IP68 มีฝาหลังนะครับเป็นกระจกที่น่าจะมีผิวสัมผัสแบบด้าน โดยตัวเครื่องเนี่ยจะบางเพียงแค่ 9.5 มิลลิเมตรหรือบางกว่า Find X7 Ultra และยังมีกล้องนะครับที่นูนออกมาเล็กน้อยด้วยในส่วนนี้ แบตเตอรี่ของ OPPO Find X8 Ultra นั้นจะให้มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์ซึ่งไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เพราะตัว OnePlus ที่มีความซับซ้อนหรือเป็นแบรนด์สับของ Oppo เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยมือถือเรือธงรุ่นต่อไปของทางค่าย โดยใช้แบตเตอรี่ตัวใหม่ที่เรียกว่า Glacier Battery ซึ่งมีน้ำหนักที่เบากว่า แล้วก็มีความจุของเซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหรือ Li-ion เนี่ยที่อ่านมานะครับในปัจจุบัน ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นไปได้ว่า Oppo จะใช้บริษัทเทคโนโลยีแบตเตอรี่ในเครือเดียวกันนะครับ แบบเดียวกับ OnePlus อะไรอย่างนี้นะ OPPO Find X8 Ultra นั้นคาดการณ์ว่าจะมีดีไซน์กล้องหลังนะครับแบบ 4 ตัวคล้ายเดิม โดยจะมีความนูนนะครับหรือกล้องซูมเนี่ยของ Periscope 2 ตัว ในส่วนของด้านหน้านะครับจะเป็นหน้าจอ OLED โค้ง 4 ด้าน มีอัตราค่า refresh rate 120 Hz และมีความละเอียด QHD+ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย